สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจไม่เก่งอยากสอบทุกท่านนะคะ แล้วก็ทาง YouTube นะคะ ไม่เก่งอยากสอบวันนี้ แอดมินนะคะ มาพูดในเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ย จะสามารถสอบได้ทั้ง สอบท้องถิ่น สอบสพฐหรือข้าราชการส่วนอื่นๆนะคะ จะต้องมีกฎหมายฉบับนี้ เข้าไป มีแนวข้อสอบหรือดูว่ามีการสอบในเนื้อหาของเรื่องนี้นะคะ ซึ่ง วันนี้แอดจะมาพูดในเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นฉบับที่ ยี่สิบ ค่ะ ประกาศเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่ง จะมีทั้งหมดนะคะ สิบหก หมวด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา หนึ่ง บทเฉพาะกาลค่ะ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ สิ่งที่เราต้องจำก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะรับสนองในฐานะ โดยใช้ตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ค่ะ อันดับแรกเรามาดูที่หมวดที่หนึ่งนะคะ หมวดทั่วไป มาตราที่หนึ่งนะคะ ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ อ่า เราต้องจำตรงคำว่าจะแบ่งแยกมิได้นะคะ ในข้อสอบอาจจะออกมาเป็นคำหลอกนะคะ ก็คือประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้แบบนี้คือข้อนั้นจะต้องผิดไปเลยนะคะ สองก็คือมาตราสองประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ ข้อนี้อีก ข้อนี้ก็จะสังเกตตรงการปกครองระบอบนะคะ ตรงนี้จำให้ดีประเทศไทยปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ ส่วนข้อสามนี่คือสำคัญออกข้อสอบมาแล้วใน ในข้อสอบของสพฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นผู้ ทรง ประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และก็ศาลนะคะ ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ ซึ่ง ดูจากภาพนะคะ พระมหากษัตริย์ใช้อำนาจ หนึ่ง ผ่านทางรัฐสภา สอง คณะรัฐมนตรี แล้วก็สาม ศาลนะคะ อันนี้จำไว้เลยค่ะ ดอกจันไปเลย ห้า ดอกนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เราอาจจะอ่านคร่าวๆได้ อ่า บางทีทาง YouTube ยังไม่ทราบนะคะ ถ้าอยากได้เป็นเนื้อหาสรุปนะคะ แล้วก็แนวข้อสอบสามารถนะคะ ไปดูที่เพจไม่เก่งอยากสอบนะคะ เซิร์ชไปเลยนะคะ ใน ในแฟนเพจ YouTube เอ่อ ในเพจของ Facebook นะคะ หมวดที่สองก็คือ หมวดที่สองจะสำคัญตรงมาตราสิบนะคะ พระมหากษัตริย์ทรงเลือกและทรงแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานองคมนตรีคนหนึ่ง และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สิบแปด คนประกอบเป็นองคมนตรีค่ะ ตัวนี้เราต้องจำนะคะ ส่วนมาตราเจ็ด แปด เก้านี่คือจำคร่าวๆนะคะ ดูจากแผนภาพนะคะ คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานหนึ่งคนนะคะ บวกด้วยองคมนตรีอื่นไม่เกิน สิบแปด คนค่ะ ถ้าจำอย่างนี้จะง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งจากแผนภาพพระหาพระมหากษัตริย์นะคะ แต่งตั้งโดยแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานองคมนตรีหนึ่งคน แล้วก็องคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สิบแปด คนค่ะ ซึ่งหน้าที่ขององคมนตรีนะคะ ก็คือถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์นะคะ ในเรื่องของราชกิจจา ในกรณีพระราชกรณียกิจทั้งปวงนะคะ ทรงเป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ มานะคะ ซึ่งการเลือกและแต่งตั้งองคมนตรีเนี่ย จะเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยนะคะ ส่วนสมมุตินะคะ ถ้าเอาง่ายๆ ให้ประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระราชโองการแต่งตั้งประธานองคมนตรีหรือให้ประธานองคมนตรีออกออกจากตำแหน่งนะคะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าแต่งตั้งหรือถอดถอนประธานองคมนตรีเนี่ย ผู้รับสนองพระราชโองการก็คือประธานรัฐสภา ส่วนองคมนตรีอื่นๆนะคะ ถ้าแต่งตั้งมาแล้วหรือจะถอดถอนก็คือจะให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้ลงนามรับสนองราชโองการค่ะตัวนี้พูดคร่าวๆก็คือถ้าพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ ไม่ได้อยู่ในประเทศของเราแล้วท่านประทับอยู่ประทับอยู่ต่างประเทศนะคะ จะสามารถแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนได้นะคะ ซึ่งถ้าได้รับการแต่งตั้งแล้วจะให้ประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระราชโองการนะคะ ในการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ค่ะ คือสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย ในหัวข้อนี้นะคะ ในหมวดนี้ จะไม่ค่อยออกข้อสอบเท่าไหร่นะคะ อย่างมากก็หนึ่งข้อ แต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยนิยมออกนะคะ เราก็สามารถอ่านคร่าวๆ หรือจับประเด็นในข้อต่างๆได้นะคะ จับประเด็นคร่าวๆนะคะ ทั้งหมดมีถึงมาตรา สี่สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ดอกจันไปเลยห้าดอกนะคะ ตัวนี้ออกข้อสอบทุกสนามนะคะ แนวข้อสอบจะประมาณว่า ข้อใดคือหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะมีช้อยมาเป็นพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ สอง ขอไข่ป้องกันประเทศ สาม คอควายปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด แล้วก็งองูเข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษา ขั้นพื้นฐานอะไรประมาณนี้ ข้อนี้ก็จะผิดไปเลยนะคะ อยากให้จำนะคะ จำทั้งสิบข้อเลยค่ะ เพราะว่าออกข้อสอบแน่ค่ะ หน้าที่นะคะ เราเราจะมีหลักการจำสิบข้อนะคะ คือ สาม สี่ สาม สามแรกคือ ถ้ารักควรป้องกันตามกฎหมายนะคะ รักชาตินะคะ ป้องกันกฎหมายนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ สี่คืออย่าบังคับให้ทหารนั้นละเมิดการเลือกตั้งนะคะ คือเราถ้าเราจำเป็นกรหรือจำเป็นประโยคอย่างนี้จะง่ายขึ้นนะคะ สามสุดท้ายก็คือรักสิ่งแวดล้อมควรเสียภาษีไม่ทุจริตค่ะ ก็คือ เรามีหน้าที่หรืออนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็เสียภาษีคือประชาชนมีหน้าที่เสียภาษี แล้วก็ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตนะคะ ทุกรูปแบบค่ะ หมวดที่ห้านะคะ หน้าที่ของรัฐ ข้อนี้ก็ดอกจันสักสามดอกนะคะ ในมาตรา ห้าสิบสี่ เนี่ยจะมีความสำคัญก็คือรัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบสอง ปีค่ะ เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลานะคะ ไม่ใช่ไม่มีน้อยกว่าหรือว่า ทั้งหมด สิบสอง ปีไม่มีนะคะ เป็นเวลา สิบสอง ปีตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับนะคะ อย่างมีคุณภาพ แล้วก็โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ตัวนี้จะมี เมนหลักๆก็คือเป็นเวลา สิบสอง ปี ก่อนวัยเรียนถึงภาคบังคับ แล้วก็ไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะคะ ตัวนี้จำด้วยนะคะ ต่อมาหมวดที่หกก็คือแนวนโยบายแห่งรัฐ ในมาตรา หกสิบห้า นะคะ จะกล่าวถึงในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาตินะคะ ตัวนี้รัฐพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติเป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่าง ยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาลนะคะ ซึ่ง บางทีข้อสอบอาจจะถามว่า ยุทธศาสตร์ชาติอยู่ใน หมวดที่เท่าใดหรือว่าหมวดใดอย่างเงี้ยก็จะมีหน้าที่ของรัฐแนวนโยบายของแห่งรัฐหรือว่าหน้าที่ของประชาชนสิทธิและเสรีภาพอะไรประมาณนี้เราก็ต้องตอบให้ได้ว่ายุทธศาสตร์ชาติเนี่ยอยู่ในรัฐธรรมนูญในหมวดที่หก แนวนโยบายแห่งรัฐนะคะ อ่า ใน part ที่หนึ่งนะคะ เราจบถึงหมวดที่หกแนวนโยบายแห่งรัฐต่อไปใน part ที่สอง แอดมินจะมาพูดต่อในเรื่องของหมวดที่เจ็ดเป็นต้นไปนะ เจ็ด เจ็ดถึงสิบหกเลยนะคะ ซึ่งถ้าแอดมินพูดต่อไปคลิปจะยาวมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใน part ที่สองต่อในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ